ดูดวงชาวราศีพฤษภดวงวันนี้ดวงเด่นนะครับดวงเหนือกว่าคนอื่นเขานะครับผมเหนือกว่าการในเหนือกว่าที่อื่นในที่นี้ก็คือดวงชะตาตกตำแหน่ง The Fool ลื่นเริงสังสรรค์มีคนประจบประแจงนะครับผมเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา มันมีความสุขความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ถึงแม้ดวงชะตาของโดยรวมจะโดนมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมแทบจะทนไม่ไหวอดทนอดกลั้นมามากนะครับดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองด้วยชะตาชีวิตนะผมจะมีการลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันดวงชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน โชคชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะพลิกแปรเปลี่ยนแปรผัน สิ่งดีๆจะได้บังเกิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มฟ้าผ่า The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ดวงชะตาตกตำแหน่ง Devil นะผมปีศาจอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชค โอกาสที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมาเยอะแยะมากมายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นมานานข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ดวงชะตาของข้าพเจ้าด้วยดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่ตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามก็คือ Empress ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลด้วยจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างมาแล้วนะครับ ขี่ม้าถือธงปักธง เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตาอดีตชาติอาจจะเป็นนักรบมาก่อน เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Emperor กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะต่อสู้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดปักลงมาทำให้กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมามาก ดวงชะตาเหมือนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะไม่เหลียวหลังหันกลับไป นะสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาจะพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านจะได้พบปะพูดคุยกับเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาจนทำให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำนะครับไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ได้ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ให้ท่านมุ่งปั้นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับมาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารเข้ามาขอส่วนบุญขอส่วนกุศลเอาท่านจะให้ไม่ให้แล้วแต่ท่านครับ ตัวท่านเองนะผมไม่มีใครห้ามท่านได้ครับ ในโชคชะตาของท่านให้ทำยังไงให้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอย่าพูดปิดวาจาให้เงียบ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองก็แปลว่ามีโอกาสทองมีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาในดวงชะตาตกตำแหน่งบริวารบริวารก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายได้หมดเลยเพื่อนก็ได้ครูก็ได้ใครก็ได้บริวารได้ทั้งหมดครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่งท่านต้องตั้งใจมุ่งมั่น นะผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งครอบครัว นะครับครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ทำไมมันถึงสิ่งที่ใช่มันตกตำแหน่งหายพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินดวงชะตาบุญกุศลวาสนาลงมาจุติ เพราะฉะนั้นท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ เจ้ากรรมนายเวรก็เข้ามารุมเร้าแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าไม่ต้องการใดๆทั้งสิ้นกับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งเหล่านี้ใครอย่ามาข้องเกี่ยวข้าพเจ้าจะเพียงแค่อยู่ของข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพวกเอ็งเอ็งจงหลบไปหมดไปสิ้นนะผมโชคชะตาของท่านให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าปะทะกับใครบางคนให้ไปทางทิศ ตะวันออก นะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านให้เดินอ้อมนะผมอย่าปะทะกับใครบางคนเดี๋ยวจะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดไม่อยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปปะทะเสียเวลาเปล่านะครับผมเดี๋ยวใครมาฉุดแข้งฉุดขาจะลำบาก นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะมีเกณฑ์ชะตาที่จะต้องได้เลือกต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมีเกณฑ์ชะตาที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีจัดแจงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองนั่งเงินหล่นลงมาจากฟ้าโอกาสทองคือถ้วยไงครับ ถ้วยทองจังหวะที่ โอกาสทองจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้นั่งบนบัลลังก์ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จิตใจที่เป็นรองตกตำแหน่งควีนก็ยังไม่ได้เป็นที่หนึ่ง นะครับมันยังไม่รู้สึกว่ามันจะใช่มันยังไม่ถึงเวลา ครับผมนะครับมันยังไปได้ต่อเพราะฉะนั้นเหรียญใหญ่มันเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมโชคลาภเงินทองมาเลยมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาโชคใหญ่เจ็ดสิบสองล้านรอท่านอยู่แล้ว ครับรอข้าพเจ้าอยู่แล้วข้าพเจ้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสวิวาหามงคลตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจิตใจที่อ่อนโยนจะมุ่งมั่นนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งยาจก ครับมันจะดีได้ไงตกตำแหน่งยาจก ครับผมยาจกหมายถึงว่าโอกาสมีน้อย ครับจังหวะมีน้อยโอกาสมีน้อยก็รีบคว้าไว้ก็รวยเหมือนกันครับผมจังหวะหาง่ายที่ไหนหรอก ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายถือดาบไว้เนี่ยคบไม่ได้สักคน เพราะฉะนั้นอย่าไปคบครับอย่าไปคบ ถ้าคบด้วยผลประโยชน์ก็อยู่ๆกันไปเถอะนะอย่าไปคิดอะไรมากโลกนี้มันสีเทาอยู่แล้วอยู่ยากอยู่แล้วครับผมปัญหาตกต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนตรงตรงประเภทศัตรูก็คือศัตรูของท่านตกตำแหน่งกำลังย่ำแย่ดวงท่านดวงเราเรียกว่า อ่าช่ำชื่นฟูฟอกฟูฟอก ครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาองค์พญาครุฑลงมาเหยียบพระสุธาเหยียบพื้นลงมา ครับผมเกิดความคล่องตัวเทมเรน ครับผมโชคลาภเงินทองถึงเวลาข่าวคล่องตัวเทวดาฟ้าดินก็ฉุดไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับในโชคชะตาครับผมกาบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมพระราชาถือถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาแล้วนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาใครก็จุดท่านไม่อยู่รวยเลยรวย แล้วผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคไพ่บ่งบอกถึงเตรียมตัวเฮลั่น นะครับผมจะมีโอกาสทองเข้ามานะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอให้ท่านช่ำชื่นนะประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ